ครับสวัสดีนานาทุกทุกท่านครับผมพี่ๆน้องๆเนาะ ผู้ที่เขามาเบิ่ง มื้อนี้ผมก็สิมา หว่านแหครับผม ที่คลอง เดิมเนาะ คลองที่ผมเฮ็ดงานนี่ครับผม เป็นคลองจระเข้น้อยครับผม อยู่ใกล้ๆกับ วัด วัดใหม่ปากคลองม่อนเนาะ เดินออกมา มันจะมีสะพานให้เดินออกมาครับ นะครับผมเป็น หน้างานที่ผมเฮ็ดงานอยู่เนาะ มื้อนี้เฮาสิมาหว่าน แหคือเก่าครับ เฮาสิมาหว่านแหหาปลาใกล้จะสงกรานต์แล้วเนาะ เฮาก็จะหาปลาไปฝาก พี่ฝากน้องอยู่บ้านครับผม บ่ฮู้ว่าสิหมานบ่ เมื่อกี้ก็ถามลุงเพิ่นว่าเพิ่นยกยอเพิ่นได้หลายบ่เนาะ เพิ่นก็บอกว่าเพิ่นได้เกือบสิบพู้นแหละ แต่เมื่อวานนี้เพิ่นเอาไปยี่สิบกว่าโลเพิ่นว่า ไปกันครับผม ว่าสิหมานบ่เฮามื้อนี้ ไปกันเลยครับ ไปลุ้นไปชมกัน Let's go เอามาเบิ่งแหเฮาครับ แหนี่เป็น แหสิบสองศอกเนาะ สิบสองศอกนี่อยู่ที่ประมาณสาม สามเมตรครับผมแห แหประมาณสามเมตรครับ แต่ว่าเขาเขียนไว้สิบสองศอกเนาะ แต่ว่าบ่ฮู้ว่าจะสิบสองศอกหรือบ่ ผมก็บ่มีความรู้เรื่องแหปานใดครับผม แต่สั่งมาจากลาซาด้าเนาะ แหก็ถือว่าใหญ่อยู่ครับ ส่ำนี้ก็หว่านบ่หมด แหจีนหรือว่าแหฝรั่งเนาะ สิบสองศอกครับ แต่เขาเขียนไว้ ประมาณ สามเมตรเนาะครับเนาะ วันนี้อาจจะถ่ายไกลบางไกลบางเนาะ เดี๋ยวเราลองไปดูเลยครับผม แห ไปกันครับผม ปลาฉลาดเนาะ แต้มแรกของเราแหแรกก็หมานอยู่ครับ โอ้ย ไอช็อกครับผมใส่สวยๆเลย ตอนแรกตำมือดีขนาดครับ นึกว่า มันปลายัง แหฝรั่งเนี่ยมันจะหลุดมากสีได้เลยนะครับเนาะ อาจจะโดนช็อกเกอร์นะครับ ปลาตะเพียนครับผมนี่ใส่สวยๆเลย ตะเพียนอีกโตครับผมนี่ ปลาช็อกเกอร์ กินไปครับก็เอา ตะเพียน ใส่ตะเพียนอีกโตแล้วครับนี่ใส่สวยๆครับ บาทแรกเข้ากระไดมาสี่โตเนาะ อีกเอ้ยสี่โตครับผมได้มาสี่โต มันมันครับผมตะเพียนสวยๆเลย มื้อนี้อากาศสีเย็นๆนะครับเนาะ นี่ หมองนี้เป็นตาวานครับผม จะลองสาดไปไกลๆดูครับว่า จะหอดบ่เอ้ยจะ แตกบ่เนาะแห ฟุ่ม นะครับเนาะ ภาพอาจจะ บ่ เห็นหมดก็ขอโทษขออภัยด้วยครับเนาะผิดพลาดประการใดก็ได้ ผมก็ อุ้ย โดนอีกแล้วโดนปลา ช็อกเกอร์กับปลากระดีเนาะ มื้อนี้ ผมว่าผมจะเอาปลากระดีนำเนาะ จะเอาหมดทุกปลาครับ มื้อนี้ โอ้โดน กระดีกับช็อกเกอร์ครับ อืม ติดต่อ แม่นบ่นี่ อุ้ยติดต่อครับผม เดี๋ยวลงเอาแน่นอน เดี๋ยวขออนุญาตลงเอาก่อนครับผมติดต่อครับ ไปลงเล่นน้ำ โอ้แหบ่แตกครับผม ถ้าโยนไกลหลายแหมันก็หุบเนาะ เฮ้ยโดนแล้ว อยู่จ็อกเกอร์ แม่นบ่อุ้ยบ่ครับโดนปลาคอใส่ใหญ่ด้วย ปาดปลาคอใหญ่ครับผม เฮ้ยแม่นบ่ปลาคอครับ ใส่ใหญ่เลยปลาคอครับผม <laughs> โดนแล้วโดนแล้วปลาคอใหญ่ โอ้ย นะ โดนปลาคอครับผม เอ้ยปลาคอใหญ่ครับ นี่ครับผมโดนปลาคอใหญ่ครับนี่ ครับนี่ หัวใหญ่ครับ ปลาคอ นี่ ป๊าด นี่จะประมาณ ครึ่งโลครับนี่ ปุ่นยาวเกือบหอดศอกเลยครับเบิ่ง นี่ใส่นี่เนาะแต่ว่าตัวมันเป็นดาบครับ หัว หัวใหญ่ตาโหลครับเบิ่ง <laughs> นี่ถ้าเกิดว่ามันอ้วนนี่น่าจะใส่โลครับใส่นี่นี่ น่าจะครึ่งโลครับผมเพราะว่ามันผอมเนาะ ปลาเสพหลายครับช่วงนี้ของมันถือ <laughs> ไปครับผมไปหลุนไปชมกันไหมเผื่อมีอีก เมื่อกี้ว่านแหบ่แตกยัง ได้ปลาคอเนาะ ถือว่าเป็นปลาคอใหญ่เลยแหละครับแต่ว่ามันก็ใหญ่อยู่แต่ว่า มันบ่อ้วนครับมันบ่อุดมสมบูรณ์เนาะ เป็นปลาคอจอยครับ มันคือ ผักตบคือมาหลายแล้ว โดนครับผมโดนแล้วโดนแล้ว อาจจะปลานิ่นครับ โดนแล้ว เมื่อกี้เห็นขาวๆอยู่นู่นปลานิ่นปลาตะเพียนโดนครับ สองสามตัวโอ้ยเป็นฝูงเลย ปลาตะเพียนไงครับผม เอ้ยนี่ ยี่สกยี่สกครับลูกยี่สก นะ โอ้ยยี่สกครับผมนี่ นี่ครับผมปลายี่สกครับนี่ น่าจะเป็นยี่สกเนาะนี่ แม่นบ่ครับ โอ้ยหมานหมานครับหมานหมานหมาน นี่ครับผมได้หลายตัวเลย ได้หกตัวครับ เจ็ดตัวครับผม นี่ครับผมหมานหมานครับ เอาเบิ้งครับผมมันหมานเลย ยี่สกเต็มแหครับผม ผมว่าน่าจะยี่สกแหละแต่ว่าผมบ่ได้ไปหาข้อมูลมาเนาะ ว่ามันแม่นปลายี่สกบ่ เจ็ดตัวครับผมแหเดียวครับ เจ็ดตัวเลย เต็มแหก็รอครับ ใส่นี่มีอยู่สามขีดครับนี่ มันมันครับปลาแห้งครับ นี่อีกตัวครับ ประมาณสองขีดครับไล่เลียกันเลย ตัวเล็กตัวน้อยเขาก็เก็บครับผม เอาไปตัดหัวผ่าหลังเนาะตากแดด เดี๋ยวเราจะวานไก่ๆไปดูครับผม ลองวานดูครับผม แถวนี้ โมเมนต์ติดต่อนะ ลูกปลานิ่นครับ ปลานิ่นกับลูกปลายี่สกเนาะ ถ้าผมบอกว่าผิดน่าจะเป็นปลายี่สกเนาะ เพราะว่า ถามลุงที่แกยกย่อครับเฮ็ดงานอยู่ หน้าบ้านแกว่าเหมือนปลาสร้อยนกเขา มันก็น่าจะเหมือนนะครับ แต่ว่าปลาสร้อยนกเขาเนี่ยผมก็ <laughs> เคยเห็น เคยเห็นบ่เต็มที่หรอกครับผม แต่ว่าเห็นพอปลาปลายเนาะ แต่เห็นเขา คนที่เขาเฮ็ด YouTube นี่แหละครับผม ก็เห็นเขาอันนี้ด้วยกัน แต่ว่า ปลานี่ก็รู้สึกว่ามันใหญ่ครับ มันเริ่มใหญ่แล้ว เพราะว่าน่าจะเป็นปลายี่สกครับนะ บ่ฮู้ว่ายี่สกไทยหรือยี่สกเทศเนาะ นี่ เพราะว่าปลายี่สกนี่มันมีหลายแบบ แห่ง ครับผม ผลงานในถังเราก็ได้ประมาณนี้ละ พอได้อยู่ ก็เป็นพวกปลาตะเพียน ปลายี่สกเนาะ เดี๋ยวเราลองข้างหน้านี้เลยเนาะ โอ้ย ปลาขึ้นใหญ่ แต่ที่แน่ๆผมว่า ปลาไอ้นั่นครับ ช็อกเกอร์ โอ้ โดดออกแล้ว ปลานิดหน่อย ถ้ามีปลาหน่อยโดดออกมันก็มีโอกาสหลุนปลาใหญ่ครับผม อุ้ย ติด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  หลายตัวอยู่ หลายตัวอยู่ สองสามตัว สี่ห้าตัว โอ้โห หมานอีกแล้วครับผม โอ้ย หมานปลาหนีอีกแล้ว
Oh my gosh!
โอ้ยคุณนะครับเนาะ <laughs> เต็มแหเลยครับผม เอาครับผม ถ้าเกิดว่าติดแต่ตัวน้อยนี่ผมก็จะ บ่เอาตัวน้อยเนาะ ให้ติดตัวใหญ่นะเลยเอา เอาปนๆกันไปครับ ตัวใดมันน้อยผดเดี๋ยวผมปล่อยนะ เต็มเลยครับ โอ้ย โดดดอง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 เลยผม นี่ครับผม มาแล้ว โอ้โหจากตัวนี่ โดนไล่ครับผม หนึ่งตัว สองตัว นะครับ สามตัวครับ มีแต่ปลานี่เลยครับผม ในคลองนี่หลายเลย เพราะว่า น่าจะแม่นนะ บ่ฮู้ว่าเป็นยี่สกบ่เนาะนี่ เอาเก็บครับผม ตัวเล็กตัวน้อย นี่ ใส่สวยๆเลยครับผม แต่ว่าโดนฝูฝูงมันครับ ปลาอื่นแทบจะบ่มีเลยครับผม มีแต่ปลาอันนี้หมดเลย อาจจะเป็นยี่สกเนาะ ว่าบ่ ไปครับผม มันๆครับมื้อนี้ เดี๋ยวเราลองดูตรงนี้ครับ วานแตกๆไหวก็ได้ปลานะครับ โอ้กลางไม้คือหลายแท้ตรงนี้ เอาตรงนี้ดีกว่าครับ นะขึ้นแล้วครับผม โดนอีกแหละ ปลาเดิมครับ นู่นๆขึ้น ขึ้นหลายตัวอยู่เมื่อกี้ ตุ๊บตับตุ๊บตับเลย น่ะ ว่าแล้วโดนตัวใหญ่ครับ โอ้ย เฮ้ย นี่ นี่โบแมนปลาอันนั้นครับผม นี่เป็นปลาจีนครับผม ใส่พ่อใส่ได้เลย ใส่ใหญ่ด้วย ปลาจีนครับ มันจะเป็นยี่สกกับปลาจีนนะ เป็นปลาจีนครับ โอ้ ปลาจีนครับผมนี่ นี่ ปลาเดิม นี่ ตัวใหญ่ก็มีนะครับผม อืม ออกไปแล้ว โดดดีเนาะปลา นี่ก็เป็นผลงานโดยรวมครับผม พอได้อยู่มื้อนี้ แต่ปลาคอใหญ่มาตัวหนึ่ง ปลานิ่นบ่ทันแตกอยู่ครับผมปลานิ่นใหญ่ หาบ่ทันได้อยู่ปลานิ่นก็ได้ มันลงไปอยู่กลางหมดแล้วมั้ง ลองดูตรงนี้ครับ ถูกบ่ โอ้โดนครับผม ตะเพียนไงมาแล้ว โอ้ตะเพียนใส่ซ้ำฟ้ามือเลยครับ ถ้าเป็นปลาข้อง ขายโลละยี่สิบ ตะเพียนไงครับผม ใส่สวยๆเลยนี่ ไข่พร้อมแล้วมั้งนี่ นี่ มันมันครับ ติดเอ็น ต้องคุไป หมานบ่หมานกะแหแตกไว้ก่อนครับ ตึกแล้ว ตึกเธอแรกนี่ ช็อกเกอร์บ่ เออบ่โดนปลาครับ เป็นปลายังไง ขาวๆ ปลานิ่นครับ ปลานิ่นหรือปลายังปลาตะเพียนเนาะ นึกว่าบ่โดนปลา ตะเพียนใส่ไงมากอีกแล้วครับ ใน ตะเพียนนี่ครับผมใส่ไงเลย แต่ตัวนี้บกไข่นะ ตัวนี้เป็นตะเพียน ใส่ไงอยู่ นี่ใส่ไงเลยครับไงไงงามๆเลย ตัวเหี้ยเราไปกอกับเงียงมัน โอ้ยปวดยากเลย อ๋อนี่ครับผม ตะเพียนใส่สวยๆเลย นานานี่อีกสักตัวครับ อ๋อ ยังมีเขินโน้มียังเลย ขาวๆนะแม่นอยู่ โอ้ ได้อยู่ครับผมน่าจะเป็นตะเพียนครับ แมนปลาตะเพียนครับผม ใส่กำลังโตเลย เนี่ย ใส่ตามฝ่ามือนะครับปลาตะเพียน อืม มันๆครับ ลองดูนี่ครับผมข้างหน้า ขึ้น หลายตัวอยู่ อืม โอ้ต่อใหม่ครับ ฮุบขึ้นมาเลยดีกว่า อุ้ย โอ้ยขาด ช็อกเกอร์ อื้อหือ โอ้ปลานิลใหญ่ครับ ช็อกเกอร์นะปลานิลน้ำเนาะ โอ้นึกว่าจะบ่ได้เห็นปลานิลใหญ่นะ โอ้นี่ครับผม เดี๋ยวปลานิลใหญ่มาตัวหนึ่ง โดนแล้วครับนี่ปลานิลใหญ่ครับผม อ๋อนึกว่าจะบ่ถึกแล้วโอ้อยู่ข้างนอกแหผม เบิ่งครับผม อยู่นอกแหนะ โอ้โหบ่ได้กินซะแล้วปลานิลใหญ่นี่ก็ได้ นี่ ใส่นี่ใหญ่นะครับผม สี่หาตัวโลครับใส่นี่ นึกว่าจะบ่ได้ละ ยังได้อยู่นี่ครับผลงานโดยรวมเฮา ช็อกเกอร์ครับ เบิ่งส่งแล้วแหขาดเบิ่งแล้ว อยากจะบอกว่าแหขาดหูบักใหญ่เลย สรุปแล้วแหขาดครับผม ขาดประมาณสามกำปั้นนี่แหละเดี๋ยวเข้าไปสอมแหดีกว่าครับผมคลิปนี้ก็ขอไว้เพียงเท่านี้เนาะ นี่ก็เป็นปลาที่เฮาได้มา เดี๋ยวเฮาไปเบิง ไปเบิงผลงานอยู่บ้านเลยครับผมเดี๋ยวจะ เฮ็ดดีๆแล้วก็ถ่ายเบิงครับ คลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงส่ำนี้เนาะ ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยครับผม ฝากช่องเล็กๆน้อยๆด้วย คลิปหน้าฟ้าใหม่พ้อกันครับขอบคุณครับที่เข้ามารับชมเนาะนี่มาเบิ่งผลงานโดยรวมเฮาครับ เอ้ยปุ่นนะ เอา มาหน่อยไปใส่ นี่ เอ้ยปุ่นนะ
แล้วมึงก็ได้ปลาคอด้วยเหรอ
ใส่ไงซ้ำของกูอยู่วะ
สองถุงนู่นนะไม่เห็นนะ
โอ้ยสองถุง เออ ประคองมาอีกสองถุงเหี้ยเอ้ยมึงกูมาแซนำไปวะ
นี่ไงใหญ่วะล่ะ เฮ้ย
ผลงานโดยรวมครับผม เป็น
มันฟุ้งกว่าเฮ้ย
ปลาคอใหญ่
ไม่คือรีบเถอะล่ะ
ทำไมไม่เจอในหัววะ
<laughs>
เอาไหม
เออ
เออมันผอม เหี้ยแต่มันยาวอ่ะแปลกเนาะ
ก็หัวมันใจแต่หัวหัวมัน ผอม
นะครับผม
ครับผลงามตรงๆครับ
มันหมาน